งานนี้พรรคคนเหนือพะเยาปักหลักใต้เดนครศรีเจ้าถิ่นปชปแพ้ราบคาบปชปสมัยนาเหนื่อยเหนื่อยกองแท้ครับสูญพันแหน่ครับต่อยลุงชวนมาช่วยหาเสียงก็ตามถ้าอย่างไม่พรรคให้ลุงชวนก็สูญพันธุ์ต่อไปคอมเมนต์อื่นๆเนี่ยจะแลงกันอีกเรื่องนึงก็คือเขาเหลือคนไม่เหลือพรรคผมก็ส่วนกระแสสองเรื่องครับไอ้นี่เตะแรงไม่ได้เชียร์ประชาธิปัตย์ไม่ได้เชียร์ใครผมลาออกจากพรรคแล้วแต่แรงในฐานะเด็กใต้คนนึงจากหัวใจได้คิดกันครับว่าพ้นการเลือกตั้งเดี๋ยวนี้พออ่านคอมเมนต์แบบนี้เราคนใต้คิดอะไรมั่ง หนึ่งแต่แรกคนใต้เลือกการเมืองจากอุดมการณ์จากพรรคการเมืองแต่เดี๋ยวนี้พรรคเทนาคือพรรคกล้าธรรมนะครับผมไม่แลงตัวบุคคลแต่พรรคกล้าธรรมนี่ใครตอบผมในมังอุดมการณ์คืออะไรหัวหน้าพรรคตัวจริงใครๆก็รู้ว่าคือธรรมนัสอันในคอมเมนต์ไปแล่แล่งกันเหลืองแปลงกันนุกเลยหลังคนบอกว่าจังหวัดนครศรีธรรมนัสอันนั้นก็เป็นคำว่ากันไปแต่การเลือกแต่ตัวคนไม่เลือกพรรคปักใต้ต่อไปจะเลือกการเมืองเชิงยุทธศาสตร์อย่างไรครับนี่ข้อที่หนึ่งส่วนกระแสเรื่องเดซองครับยังคนได้แรงออกกับประชาธิปัตย์สูญพันแหนนู่นนี่นั่นผมส่วนกระแสว่าเอาละผมลาออกจากพรรคผมไม่ได้บอกว่าต้องเชียร์พรรคเลือกพรรคแต่ผมจะบอกว่าแต่ก่อนมาประชาธิปัตย์คือพรรคเดียว ที่แกนนำพรรคลักเป็นคนปักใต้ไอ้คำพูดว่าพรรคคนพะเยามาปักหลักนครนี่มันทำให้ได้คิดครับว่าถ้ากล้าทำคือคนพะเยามาปักหลักนครภูมิใจไทยของที่ไหนอ่ะบุรีรัมย์พรรคเพื่อไทยทักษิณอยู่ที่ไหนเชียงใหม่ถ้าลักก็อยู่ภาคอีสานกับอยู่ภาคเหนือตอนบนพรรคประชาชนแกนนำลักอยู่ไหนอยู่ภาคกลางอยู่กรุงเทพอยู่ปริมณฑลพรรคชาติไทยชาติไทยพัฒนาไปแลกกับพ้นการเลือกตั้งปีหกหกเขาแทนที่ชมพูอยู่สุพรรณบุรีอยู่นครปฐมนี่เราข้าวว่าเที่ยวชลบุรีเขาอีตังผักพลังชนพลังไรก็เหล่าปักใต้เราเราบอกกับประชาธิปัตย์สูญพันธุ์เอาละสมมติว่าสูญไปจริงคำถามผมก็คือพรรคอื่นๆมันมีตัวแทนทางการเมืองที่อยู่ในแต่ละภาคเป็นหลักแล้วปักใต้เรายังเคยครับเราไม่นึกมั่งเออที่เราได้แรงกับประชาธิปัตย์ อีสูญพันธุ์ไปนี้ความได้แรงออกของเราวันมันตอบคำถามทางการเมืองว่าคนปักใต้จะมีพื้นที่ทางการเมืองเหลือไหมมีไหมอย่างไรครับหรือว่าภาคใต้ต่อไปเหลือกันแช่เวงใช่ว่าไอ้เม็ดไปแล่แต่ละภาคกับคนปักใต้ที่อยู่เป็นลูกน้องก็ไปแล้วต่อได้เรามีพรรคการเมืองที่มีคนปักใต้เป็นหลักเป็นแกนนำพรรคการเมืองหลักๆเหมือนเดเปียปัตมีมาแล้วในอดีตครับผมมาเก็บความสะใจได้แรงออกเอาไว้เสียแล้วมาตีโจทย์นี้ให้แตกกับแล้วเลือกตั้งเดเกิดสมัยหน้านี่สร้างพื้นที่อำนาจต่อรองทางการเมืองให้คนในปักใต้ได้ปรือมั่งหรือว่าเอาแต่ได้แรงออกแล้วก็จบตรงที่ได้แรงออกแล้วปักใต้เราก็จะกลายเป็นประชาชนชั้นสองของประเทศนี้ครับเอาปนันไม้ครับ